เชอรี่จัง
เร็วคุกเข่าลง เข่าลง
แม่ปุ๊มารับพี่โก้นะคะแม่
ถอย เข่าลง เข่าคุกเข่าอีกคุกเข่า คุกเยอะเลยจ้ะ คุกเข่าลง
โอ้ยดูหัว
คุกเข่า
เจลลี่
ฝั่งนี้แม่คุกเข่าลง ดึงมันนี่
โอ้ยเล็กอ่ะ ตัวน้อย
เอาแม่ลงแม่ลง แม่
เล็ก เล็กไปไหมอ่ะ
แม่ลง
มันไม่มีเสื้อปรับขึ้นได้
แม่ลง แม่ลง ตัวติดตัวหัก
เล็กไปหน่อยนะ มันมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกตัวดอกอะค่ะ มีไซส์เหมือนเดิม เป็นสวย
ขึ้นเยอะลง
จ้าแม่ยังเชอรี่จ้าแม่ยัง
อะไรสวยเลยจ้าสวยสวยเลยจ้าลูก
สวยสวยนะเนี่ย
สวยเลยจ้าลูกสวยขอบคุณเลยสวยสวยสวย แกะดิแกะดิค่อยจะปรับที่สักหน่อยเอาออกข้างนอกกันมาเลย
ตอนนั้นอย่าลืมไอยาม่วงเอาโอเคค่ะมันกระปุกนึงมันฉีดได้นานไหมคะเชอรี่
ก็นานอยู่ครับ แม่หมีก็ส่งมาอีกสอง
อ๋อ
พออยู่พออยู่ แค่ตามโต๊ะ
ช่วงหน้าฝนต้องใช้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช้ทุกวัน
จนกว่าจะหายเนาะ ค่ะ เชอรี่มีเล็บกี่เล็บ
หน้าห้าหลังสี่
เขาจะมีตั้งแต่17 18 19 20
20ไม่มี เกิน18ก็ไม่มีแล้วครับ17 16มีอยู่ หน้าสี่หลังสี่มี
อ๋อ
เกินนั้นไม่มีแล้วครับ โอ้ย เสือบ่อย
น้องเนยตื่นยังคะ
ตื่นแล้วค่ะแม่
กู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  กูอยู่ไหนโก้ ไปหาหมอโก้ไม่ปุมารับแล้ว
ไอ้สมานี่เนาะ
ผู้ป่วยมันก็เข้ามาจานี่ มา โอ้ยคนป่วย ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนป่วยเป็นไงบ้างคนป่วยนิ่งเลย โก้
โก้ครับ
กระดิกแต่หู
โก้ครับ
คือตาแฉะกาแฟ
ก่อนหน้านั้น3-4 วันพอนั่นได้เนาะ
โก้ครับ ไปหาหมอเนาะหมอเก่งนะ อุ้มยังไงดีเนาะตาน้อยเดี๋ยวให้พี่โจอี้กับตาน้อย
หรือจะมาทางหน้านี่ด้านหน้านี่
เออเขามีความกระตุก
ใกล้กว่า
เขามีความกระตุกเองอ่ะ
ตุกเก่ง
ใช่ เดี๋ยวกูเอารถมาเทียบตรงนี้
ครับมันใกล้กว่า
ยกทั้งปีขึ้นเลย
ค่ะ เดี๋ยว คนนึงยกนี่คนนึงยกหัวยกหาง
อืม
เอาโอ้ย2 อาทิตย์
น่าจะสองแล้ว
ไม่ได้เดินมา2 อาทิตย์แล้วเหรอ
พอไปหาหมอรอบสุดท้าย2 วันก็น้องเดินไม่ได้เลย
แล้วก็ ต้องหน
เนี่ยเขาสั่นๆอยู่เลยอ่ะ
ลองนั่งหนุนหัวแล้วให้เขาหนุน
เออนุนหัวคือ คนหนึ่งก็ฝั่งนี้
สั่นมากเลย แล้วมียาให้เขามียาหรือเปล่าครับ
เอออย่างนั้นพอได้
ยาเตรียม
เอาไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาให้หมอเขาดูด้วย
ไกล
เอออย่างนั้นได้
ได้ได้ได้ค่ะ
น้องเนยก็นั่งฝั่งหาง
ได้ค่ะคนจะเมื่อยไหมเท่านั้นแหละ
มาตอนไหนก็วิ่งรับ ลูกกินอะไรก็ขอพวกมือนะ
เดี๋ยวเอา
ไหนกระเป๋าเดี๋ยวลูกเอากระเป๋ามาใส่ข้างหลังจะได้แล้ววะ เดี๋ยวจะมาเอาไอ้กระป๋องน้ำไว้ข้างนอกนะของน้ำหยอดน้ำ
กระเป๋าไว้ตรงไหนอะ
เวลาจะได้ไปหาหมอแหละหายแล้วลูกเด้อ
กู
นั่งรู้ทั้งวันแม่เช็ดที่โอ้ยสงสารเนาะ
สู้นะโก้นะ
นั่งไปก็ร้อง ไหวไหมลูกไหวไหมแบบนี้
สู้นะโก้นะวันนี้ถึงมือหมอแล้วนะ
ให้เขาบ้าน กระเป๋าน้ำมาไว้ข้างนอกกระเป๋าน้ำ
ขอแพมเพิร์สอีกอันหนึ่งได้ไหมคะ ได้ค่ะ
เตรียมเปิด
มีเอามาแล้วใช่ไหมคะอ๋อโอเค
เตรียมเปิด
เอากระเป๋า
เตรียมพร้อม
ไปนะโนไปหาหมอหาลูก
ไปค่ะ ไป
อืม
ได้พัก ทั้งตัวค่ะเพื่อที่จะรอฟังผลจากโรงพยาบาลว่าอีก5 วันคือแบบมันชัก เกร็งค่ะก็เลยกลัวว่าเขาจะกระดูกหักหรือเปล่า
โกโก้
3,500 ถึง 4,000 ต่อวันแต่ว่ามัดจำก่อน8,000
ใช่ค่ะ
3,500 ถึง 4,000 ต่อวัน
ใช่ค่ะโดยประมาณนะคะเพราะว่า admit แน่ๆเขากินยาฉี่
ค่ะ
เนาะ ยาฉี่แต่ว่าเขากินยาเขา เขาก็จะใช้ แต่ถ้าแข็งแรง
ที่
น้องใหญ่อะค่ะเขาต้องใช้ยา ยาเยอะ
ได้
อย่าร้องค่ะจะร้องไห้ด้วย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ